เคยสงสัยกันหรือไม่คะว่าทำไมดาวของข้าราชการตำรวจจึงมี 8 แฉก ข้าราชการตำรวจมีประวัติความเป็นมาช้านาน หากย้อนไปสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่ 4 ข้าราชการตำรวจเป็นข้าราชบริพารที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยมากที่สุด เป็นข้าราชการหน่วยเดียวที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้พกพาอาวุธเข้าไปในเขตพระราชฐานชั้นในได้ ดังนั้นตราแผ่นดินที่หน้าหมวกตำรวจจึงได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดิน ณ ช่วงเวลาที่ราชอาณาจักรสยามได้รับอิทธิพลจากยุคล่าอาณานิคมของตะวันตก จึงได้รับอิทธิพลของชาติตะวันตกเข้ามา โดยในการประดับยศทหารใช้ดาว 5 แฉกเพื่อความเป็นสากล หากตำรวจใช้ดาวเงิน 5 แฉกนั้น จะซ้ำกับยศชั้นนายพลทหารอากาศ จึงได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 16 โปรดให้เป็นดาวเงิน 8 แฉก โดยแต่ละแฉกเป็นธรรมะที่ให้ข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรต้องยึดมั่นคือ สังคหวัตถุ 4 มรรค 8 อิทธิบาท 4 พรหมวิหาร 4 โลกธรรม 8 ทิศ 6 อริยสัจ 4 และความกตัญญู